เร่งความเร็วให้ดูเล็กน้อยนะคะ ดูเทคนิคการแบบใช้มีดแกะสลักซะหน่อย คือไม่ธรรมดานะ คล่องแคล่วประณีตด้วยนะคะ เป็นฝีมือของศิลปินแกะสลักชื่อว่าอานัส อาลฮินดี เป็นชาวจอร์แดนอยู่ในกรุงอัมมาน อายุ สามสิบสาม ปีเท่านั้นเอง จริงๆแล้วเขาเป็นคนขายน้ำผลไม้นะคะ เห็นรถเข็นรถรอบๆเนี่ยผลไม้เต็มไปหมด แต่คนน่ะที่มารุมอ่ะไม่ได้สนใจน้ำผลไม้สักเท่าไหร่ สนใจฝีมือการแกะสลักเปลือกแตงโมที่เขาโชว์อยู่เนี่ยนะคะ ตัวเขาเองอ่ะเรียกผลงานของเขาว่าเป็นงานศิลป์แบบที่มีเอกลักษณ์ที่ไม่ได้เห็นกันได้บ่อยๆค่ะ ยกเว้นอย่างในไทยเราอาจจะค่อนข้างอ่ะไม่ได้แปลกสักเท่าไหร่นะ แต่สำหรับจอร์แดน คือถ้าอยากดูก็ไปหาเขาหาดูได้นะคะ ผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาทำประมาณ สอง ชั่วโมง เขาแกะสลักได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรูปทั่วๆไป เอารูปศิลปินมาให้คนดังมาให้ก็แกะได้ เอารูปการ์ตูนมาหรือว่าเป็นแบบลายตัวอักษรฟอนต์ต่างๆ เอามาให้ คืออะไรก็ได้อะขอแค่เอารูปตัวอย่างมาให้ดูก็พอ บางทีเคยมีคนขอให้แกะสลักแตงโม เพื่อจะเอาไปเป็นของขวัญวันเกิด หรือว่าเป็นของขวัญแบบฉลองเรียนจบโอกาสพิเศษต่างๆ ก็มีเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าแกะสลักผลไม้ แกะสลักแตงโมลูกโตๆแบบเนี้ยยากไหม เขาก็บอกว่าไม่ยาก แต่ว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุด แล้วก็น่าจะเป็นเพียงอย่างเดียวเลยที่ท้าทายเนี่ยก็คือการหาแตงโมที่แห้งพอให้เหมาะกับการแกะสลัก เพราะว่าไปหาซื้อยากเหลือเกิน คุณคิดดูคุณจะไปซื้อแตงโม คุณจะขอแตงโมแห้งๆไหม
เป็นดิฉันแม่ค้าก็งงหนึ่งแล้วล่ะว่าแบบคุณมาซื้อแตงโมแล้วคุณจะเอาแห้งๆไปทำอะไรคุณต้องอยากได้แบบน้ำฉ่ำๆสิ
ใช่ไหม โอ้
กัดไปแล้วมีน้ำแตงโม
อ้อแตงโมก็ต้องกินฉ่ำๆสิอ่ะแม่ค้าก็งงกันไปนั่นแหละเรื่องยากของเขา
อ้อ
ซึ่งความหลงไหลในการแกะสลักของคุณอาฮินดีเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เขาอายุได้ สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง ตอนนั้นเรียนรู้การแกะสลักด้วยตัวเองนะคะ เรียนเองฝึกเองแล้วก็พัฒนาฝีมือเรื่อยมา ตอนนี้ฝันไกลตั้งเป้าใหญ่ไปกว่านั้น คือกะว่าจะเปิดสถาบันสอนการแกะสลักผลไม้แบบนี้เลยในจอร์แดน คนที่มารุมล้อมดูผลงานเนี่ยบางคนก็สนับสนุนนะ ให้มีสถาบันแบบนี้ในประเทศ จะได้ช่วยส่งเสริมคนมีความสามารถมีพรสวรรค์ในด้านนี้ให้ต่อยอดกัน แต่ฟังแล้วดิฉันแอบสงสัย ถ้าแกะแบบนี้ให้เป็นของขวัญเนี่ย จะเก็บยังไงอะ
ก็นั่นสิคะแต่สวยจริงๆนะของที่เขาแกะสลักเนี่ย
อืม งานละเอียดนะคะ
อ๋อไม่ใช่ทุกคนนะที่ทำได้ต้องเป็นฝีมือจริงๆค่ะ